สวัสดีค่ะ พบกับครูนิ้มเคมีภาษาเด็กนะคะ วันนี้เป็น onet ม.6 ปี 59 นะคะ ข้อที่ 32 เรื่องพอลิเมอร์ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันก่อนนะคะ พอลิเมอร์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 3 แบบนะคะ ก็คือจะมีพลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ ที่เอามาทำเสื้อผ้าค่ะ อุ้ยเส้นใยไม่ใช่เส้นยง เส้นใยสังเคราะห์ นะคะ ตัวที่ 3 ก็คือยางสังเคราะห์ยางรถยนต์นะคะ นี่เลย โอเค อย่าลืมนะเวลาพูดถึงพอลิเมอร์ แล้วเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็ให้เรานึกถึงภาพพลาสติกต่างๆ พวกนั้นแหละเรียกว่าพอลิเมอร์ เส้นใยสังเคราะห์ก็ใช่ ยางสังเคราะห์ก็ใช่นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวนี้กันก็คือตัวพลาสติก มาดูก่อนว่าพลาสติกเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่แบบ นะคะ มันก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบ มีชื่อด้วย ชื่อแรกก็คือพลาสติกเทอร์โมพลาสติกนะคะ เป็นชื่อที่ 1 ชื่อที่ 2 ก็คือพลาสติกเทอร์โมเซต จะเห็นว่าชื่อมันค่อนข้างเรียกยาก มันมีคำว่าอะไรทั้งคู่เลย เทอร์โม เพราะฉะนั้นน้องๆอย่าไปจำคำว่าเทอร์โมนะ มันจะงง เพราะมันมีทั้งคู่ ให้จำแบบนี้ค่ะ จำว่า มันมีคำว่าเซต เห็นไหม แต่ตัวนี้มีไหม ไม่มี คือมีคำว่าเซตกับไม่มีคำว่าเซต จำแบบนี้นะ อย่าไปจำเทอร์โมนะ เพราะมันเทอร์โมทั้งคู่นะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าไอ้เจ้าพลาสติก2ตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง น้องๆดูโครงสร้างเห็นไหม ครูวาดรูปมาให้นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าพลาสติกแบบ โครงสร้างเป็นเส้น อันนี้เป็นเส้นนะ ส่วนอันนี้จะเห็นว่ามันแตกเป็นอะไร เป็นกิ่ง เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นกิ่ง แต่ถ้าเป็นอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นโครงสร้างแบบไหนเอ่ย เป็นตาข่าย เห็นไหม ดูจากรูปแล้วเนี่ย ให้น้องๆเดาว่าตัวไหนมันดูแข็งแรงสุด ดูจากรูป ก็แน่นอนเลยเห็นชัดมากก็คือตัวตาข่ายเห็นไหมคะ มันจะดูแข็งแรงสุด มันคล้ายๆกำแพงเลย ด้วยความที่มันแข็งแรงเนี่ย เพราะฉะนั้นมันสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เวลามันได้รับความร้อนแล้วมันไม่อ่อนตัวละ มันแข็งแรงมาก งั้นวงเล็บไว้ก่อนว่าตัวนี้รีไซเคิลไม่ได้ ตัวนี้เป็นจุดแตกต่าง แสดงว่าไอ้2ตัวนี้รีได้ถูกไหมคะ นั่นแหละ จุดแตกต่างของพลาสติก2ตัวนี้ก็คือรีไซเคิลได้หรือรีไซเคิลไม่ได้นั่นเอง แค่นั้น ทีนี้เราจะจำยังไงให้มันง่ายๆ ก็มาดูตรงนี้ เห็นคำว่าเซตไหม เวลาพูดถึงคำว่าเซตเนี่ยน้องๆนึกถึงอะไรคะ เอาง่ายๆเลยนะ นึกถึงเซตทรง เคยได้ยินไหม เซตทรง เซตทรงผมพวกเนี้ย คือเซตให้มันแข็งถูกไหม เซตให้มันอยู่ทรง ก็เหมือนกัน คือโครงสร้างมันก็จะแข็งๆอยู่ทรง รีไซเคิลไม่ได้ จำเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ เผื่อจะช่วยได้ง่ายขึ้น แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยกันตรงนี้มาก เราจะมาโฟกัสที่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่ว่าไอ้พลาสติก เทอร์มอแบบเทอร์มอพลาสติกเนี่ย แบบเส้นกับแบบกิ่งอ่ะ มันมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเป็นแบบเส้นเนี่ย มันจะเรียงตัวชิดกัน โครงสร้างของมันจะเรียงตัวชิดกัน ทำไมถึงชิดกัน เพราะว่าอันนี้จากรูปมันเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหม แต่เดี๋ยวถ้าวาดให้มันเป็นโครงสร้างเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม มันเป็นโครงสร้างที่ทำไมกันเอ่ย ชิดกัน พอมันชิดกันแล้วเนี่ย ความหนาแน่นของมันก็จะ มาก เห็นไหม ใช้ลูกศรขึ้นก็คือมากนะคะ จุดหลอมเหลวก็มากด้วย นะคะ เมื่อความหนาแน่นมาก จุดหลอมเหลวมาก ความแข็งความเหนียวก็มาก นึกถึงอะไรแน่นๆ มันก็จะแข็งแล้วก็เหนียวนะคะ แต่ตัวสุดท้ายเรื่องความยืดหยุ่นมันจะทำไมกัน ตรงข้ามสังเกตเห็นไหมครูใช้สีตรงข้าม มันจะตรงข้ามก็คือยืดหยุ่นจะต่ำ เพราะอะไร ก็มันเหนียวอ่ะ มันก็ยืดหยุ่นน้อยถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้แล้วแบบกิ่งล่ะ แบบกิ่ง คุณสมบัติต่างๆ มันจะเป็นยังไง ง่ายๆเลยนะ ตรงข้าม อย่าไปจำเยอะ อย่าไปจำสองฝั่ง มันจะงง ให้จำฝั่งเดียวแล้วอีกฝั่งหนึ่งทำไมคะ ตรงข้าม คำว่าตรงข้ามหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าโครงสร้างแบบเส้นมันเรียงตัวชิดกัน แบบกิ่งมันก็ เรียงตัวไม่ชิดกัน ชิดกันไม่มาก เพราะอะไร เพราะมันมีกิ่งคั่น มันเลยชิดกันมากไม่ได้นะคะ อันนี้ความหนาแน่นสูง อันนี้ก็ความหนาแน่นต่ำ จุดหลอมเหลว อันนี้จุดหลอมเหลวสูง ตัวนี้ก็จุดหลอมเหลวต่ำ ความแข็งความเหนียวตัวนี้มาก ตัวนี้ก็ต่ำ ความยืดหยุ่นตัวนี้ต่ำ ตัวนี้ก็มาก ดีไหม ไม่ต้องไปจำเยอะ เวลามีสองฝั่งให้จำแค่ฝั่งเดียวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งตรงข้าม โอเค ความรู้พร้อม คราวนี้มาทำโจทย์กัน สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ข้อที่ 32 มาอ่านโจทย์พร้อมกัน เป็นข้อมูลพอลิเมอร์ 2 ชนิดนะคะ มีชนิด A แล้วก็ชนิด B โครงสร้างแบบกิ่ง แล้วก็โครงสร้างแบบเส้น แล้วก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูก ถามข้อถูกนะ ถามข้อถูก เรามาดูกัน เขาบอกว่าช้อย 1 A ความหนาแน่นมากกว่า B เราดู A คือใคร A คือกิ่ง เราเขียนแทน A ว่ากิ่งตรงนี้ B คือใครคะ B คือเส้น กิ่งความหนาแน่นมากกว่าเส้นใช่หรอ ไม่ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เรียนไปแล้วเนาะเส้นมันจะเรียงตัวชิดกันความหนาแน่นก็เลยมากกว่า เพราะฉะนั้น choice นี้ผิด ถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนไปดูตารางเมื่อกี้นะคะ หน้าเมื่อกี้เนื้อหา ต่อมา choice 2 B มีความเหนียวมากกว่า A อ่ะเราแทน B ด้วยคำว่าอะไรนะ เส้น A แทนด้วยคำว่ากิ่ง อ่านใหม่ เส้นมีความเหนียวมากกว่ากิ่งถูกไหม ถูก เพราะว่าเส้นเรียงตัวชิดกันมากกว่า แล้วมันก็เลยมีความแข็งกว่าความเหนียวกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ choice 2โอเคไหมดู choice ต่อไปด้วยก็ได้ choice 3 A มีจุดหลอมเหลวสูงกว่า B A คือกิ่ง กิ่งจุดหลอมเหลวสูงกว่าเส้นใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ เส้นจุดหลอมเหลวสูงกว่านะคะ ข้อนี้ก็ผิด ต่อมา B B ก็คือใครนะ B คือเส้น เส้นยืดหยุ่นมากกว่ากิ่งก็ผิด คือเส้นมันแข็งกว่า เพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นต่ำกว่านะคะ สุดท้าย A กับ B เนี่ยเป็นพลาสติกเทอร์โมเซตใช่ไหม ไม่ใช่ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ถ้ามีคำว่าเซตมันจะนึกถึงคำว่าอะไรนะ เซตทรงก็คือเป็นยังไงคะ แข็งแข็งอะไรที่พอแข็งแข็งนึกถึงอะไรเอ่ย รูปกำแพง ความจริงมันไม่ใช่กำแพงมันคืออะไรเอ่ย โครงสร้างแบบตาข่ายจำได้ไหม แบบตาข่าย แต่อันนี้มันคือใครคะ อันนี้มันคือกิ่งกับเส้น เพราะฉะนั้นก็ผิดไม่ใช่ มันคือเทอร์โมพลาสติกนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ choice ที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามคลิปต่อๆไปในเคมีครูนิ้มนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ